นะคะที่ก่อสร้างนะคะ 1902 นะคะ เขาบอกว่าบันไดนะคะขึ้นไปประมาณ 200 ขั้นนะคะ 200 ขั้นเลยทีเดียวนะคะ ค่ะวันนี้เราก็พามาที่ Mössebergs เป็นจุดชมวิวนะคะ ออกเสียงยากนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ หอนี้สวยงามมากเลยค่ะ เหมือนหอไอเฟลไหมคะยา สวยเนาะ เข้าไปดูใกล้ๆดี อันนี้ประวัติพอสังเขปนะคะ ประตูทางขึ้นนะคะ หอ น่าจะเป็นหอที่เขา ไว้ดู วิวทิวทัศน์เนาะ ดูสิ สวยงามค่ะ ดูอิฐที่เขาก่อสร้างค่ะ สวยไหม สุดปลายเลยนะ นี่นะคะที่ก่อสร้างนะคะ 1902 นะคะ เขาบอกว่าบันไดนะคะ ขึ้นไปประมาณ 200 ขั้นนะคะ 200 ขั้นเลยทีเดียวนะคะ สูง สูง 35 เมตร ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวดูข้อมูลอีกทีหนึ่งนะคะ
หอชมวิวนะคะ ถูกสร้างในปี 1902 นะคะ สำหรับความสูงอยู่ที่ 35 เมตรค่ะ แล้วก็มีบันไดที่ขึ้นไปนะคะ ประมาณ 200 ขั้นค่ะ น่าเสียดายค่ะ ไม่ได้ขึ้นไปชมด้านบนนะคะ เดี๋ยววันหน้าค่อยมา เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูอีกครั้งนะคะ ด้านในค่ะ
มาเจอ จิตรกรรมฝาผนังนะคะ สวยงามค่ะ ก็วาดได้ดีดีเป็นนกนะคะ หากเป็นนก ฉันจะโผบิน เห็นไหมคะ เป็นรูปนก นกน้อย นกใหญ่กับนกน้อยนะคะ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าชอบกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ